รักกามากเลยรักกามาก
YouTube อืม ก็น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย แล้วก็บอกว่ารักกาเหรอคะ
น่ารักซะขนาดนี้ไม่หลงได้ยังไงล่ะคะสำหรับหนูน้อยช่างพูด น้องนาตาชา ลูกสาวของฟลุ๊ค เกริกพลและนาตาลี หากใครที่ติดตามโซเชียลของคุณพ่อฟลุ๊คก็จะเห็นเจ้าตัวโพสต์คลิปอวดความน่ารักของลูกสาวบ่อยมาก
รักกามากเลย
เหรอคะ
เบี้ยว
<laughs> รักกาที่สุดเลยเหรอคะ ภาษาอังกฤษอะว่าอะไรอะชารู้เปล่าอะ
สัตว์ตัวที่อื่น เคย
คำว่ารักคำว่ารักกับกาภาษาอังกฤษว่าอะไร
เอาแม่กับคุณกับซีฮอสมา
มันเกี่ยวอะไรกันเอาจะให้เอามาให้เหรอได้ไหนชาบอกกา I love you สิ
I love you ค่ะ
I love you too
รักกามาก
โอ้โหครับ
เบี้ยว
เบี้ยวกากรักชามากค่ะเบี้ยวเบี้ยวมากเลย
เบี้ยวเบี้ยว ชาไปหาพระแล้วก็ชา
ทำอะไรคะสวดมนต์
สวดมนต์ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะอ๋อ
กะ แล้วก็ชาทำรองเท้า
อ่าฮะ
แล้วก็แก้วนิด ดอกนิดหนึ่ง
ทำแก้วตกนิดนึงเหรอแก้วอะไรอะคะแก้วที่กรวดน้ำอะเหรอคะ อ๋อเหรอ
เธอจะเอาที่กดน้ำไปล้างอ่ะ
อ๋อเหรอคะอืม
พี่ อยากบอกว่าอย่าพึ่งนะคะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะแล้วมันตกเหรอคะไม่เป็นไรชาตั้งใจทำดีแล้วชาได้ไปหยอดตู้มาหรือเปล่าคะ
ได้ไปหรอก
เหรอชาไปบริจาคเงินเยอะแยะเลยเหรอ
ได้ไปสวัสดีพระราหูด้วย
สวัสดีพระราหูด้วยเหรอคะโอเคโอเคแล้วสวัสดียังไงนะชูโชว์สิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ละคลิปที่ลงนั้นจะเห็นรอยยิ้มที่สดใสของน้องนาตาชาเสมอ เป็นเด็กที่อารมณ์ดีจริงๆจ้า
เอาใหม่สิบอกว่าอะไรนะ
อยากให้กาบอน
อย่าให้แกป้อน
เห็นที่เป็นแม่แม่ป้อนใช่ไหมล่ะ
แล้วทำไมต้องป้องปากด้วยเราเป็นคนมารยาทน่ารักจังเลย
ติดฟันเลยพ่อ
อะไรนะ
ติดฟันเลยพ่อ
ติดฟันเลยพ่อ
โอเคเดี๋ยวพ่อไปดึงออกให้ไหม เอาไหมคะ
แล้ว
หมดแล้วเหรอครับ
ออกแล้ว
หลายครั้งที่ได้ไปเที่ยวก็มักจะกลับมาเล่าให้คุณครูฟัง แถมเล่าเป็นเรื่องเป็นราวซะด้วย
ชาชาไปเที่ยวมาสนุกไหมคะ
สนุกมาก
happy เลยไหมคะโอ้โหพร้อมจะตั้งใจเรียนเลย
ได้ขึ้นเรือด้วย
ว้าวขึ้นเรือไปดูโลมาเหรอคะโอ้โหดีจังเลยและชาชาชอบมาก
สีส้ม
อะไรนะคะ
เรือสีส้ม
สีส้ม
อ๋อเรือสีส้มลูกไปกับใครบ้าง
แล้วชายนั่งกับใครคะ
ไปกับกากับแม่กับชา
เหรอคะ
กับพี่ยุ
เออ
ไปกับพี่ยุ
กับพี่พิมพ์
อ๋อกับพี่ยุพี่พิมพ์ด้วยเหรอคะ
กับกากับแม่
อ๋อ เหรอคะ
กับชา
เหรอคะ
กับพี่พิมพ์กับพี่ยุ
วนเลย
อ้าววนแล้วลูก
<laughs> วนเลยใช่ไหมคะแล้วที่หนูไปเนี่ยหนูเป็นยังไงหนูเป็นเด็กดีไหมคะ
สนุกมากเป็นเด็กดีไม่โวยวายด้วย
แล้วหนูเป็นเด็กดีไหมเป็นเด็ก เหรอเราได้ขึ้นอะไรไปบอลนิฟคะ
ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือต้องขึ้นอะไรก่อนคะ
จัง
อยู่บนฟ้าบินไปนู่นเลยอ่ะ ขึ้นอะไรคะ
ขึ้นเครื่องบิน
ว้าว แล้วชาชาร้องไห้ตอนขึ้นเครื่องบินไหม เก่งจังเลย ว้าว แล้วกลัวไหมคะตอนขึ้นเครื่องบิน
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ชารัดเข็มขัดด้วย
ว้าว ชารัดเข็มขัดด้วยเหรอคะ โอ้เก่งจังเลย
เหมือนพี่หมีเลย
โอ้เหรอคะ โอเค
มันก็ตาย
มันก็ตายด้วย
เหมือนกุ้งกิ้ง
โอ้โหคุณกินก็รัดเข็มขัดใช่ไหม โอเค โอเค เอาล่ะ พร้อมหรือยังคะ ขอดูพลังหน่อยโอ้โหไปกินอะไรมา
ชามีสมาธิดีมาก เพราะทุกครั้งที่ฟังคุณพ่อพูดก็จะฟังให้จบก่อน แล้วเจ้าตัวถึงจะถามหรือพูดต่อ
คือเมื่อวานเนี้ยเราจะพาชาไปเล่นสวนเขาเรียกอะไรนะคะชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมคะแล้วเขาบอกว่าเด็กต้อง3 ขวบขึ้นไปเราไปถึงแล้วก็เพิ่งเห็นป้ายว่าเอ้าเจ้าชาขึ้นไม่ได้เหรอก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะลองดูมันมีอีกที่หนึ่งที่มันเป็นใหญ่ๆและเป็นสีแดงๆเราจะไปดูว่า มันขึ้นได้ไหมดีไหมคะ แล้วถ้าขึ้นไม่ได้นะ เราก็แค่พาชาไปสวนสัตว์ อีกรอบหนึ่ง ดีไหมคะ
ดี เธอจะไปหาม้าราชาทราบ
จะชอบม้าลายเหรอคะ แล้วชอบตัวอะไรอีกนะคะ
ยีราฟ
ยีราฟและตัวอะไรอีก
แล้วก็เพนกวินด้วย
โอ้เพนกวินน่ารักมากเลยเนาะ
ปลาโลมาด้วย
โอ้จริงด้วย
ม้านาด้วย
มันมีเหรอ เหรอ
ไม่มี
ไม่มีแต่อยากเห็น
ชาอยากเห็นมากเลยมัน
ชาคิดถึงม้าน้ำมากเลยเหรออย่างนี้เราต้องกลับไปที่เมืองไทยแล้วเนาะ เวลาเรากลับไปเมืองไทยเราไปดูม้าน้ำกันดีไหมคะ โอ้ชาชอบม้าน้ำมากเลยเหรอ ม้าน้ำภาษาอังกฤษว่าอะไรชารู้ป่ะ
ซีฮอส
โอ้เก่งจังเลย
ม้าน้ำ
ความน่ารักและความฉลาดของน้องนาตาชาทำพี่ๆที่ติดตามโซเชียลต่างโดนตกกันเป็นแถว เพราะคำตอบของหนูน้อยคนนี้ช่างน่าเอ็นดูเหลือเกิน
พอพี่ว่าอาบน้ำเสร็จ
เขาจะเล่าให้ฟังละ
พอพี่ว่าอาบน้ำเสร็จอะ ชาก็จะไปนั่งรถเข็นที่สนามบิน
อืม
พอขึ้นเครื่องอะพี่ ยูทำเปให้ชา
รู้อีก
แล้วชาก็จะหลับไปเลย
เฮ้ย รู้อีกรู้ได้ไงว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นนะคะ แล้วหน้าที่ชาคือนอนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
นอนอย่างเดียวเลยนะ
นะคะเดี๋ยวพออาบน้ำเสร็จกินนมปุ๊บในเตียงก็รีบหลับก่อนเลย
ในเตียงก็จะรีบหลับเพราะกินนมเสร็จแล้ว
ค่ะแล้ว
หมดแล้วค่ะพี่ยูชงนมให้
ค่ะแล้วพอแม่แม่ปลุกแล้วแม่แม่อุ้มเข้ารถน่ะตอนนั่งรถก็หลับได้ระหว่างทางไปสนามบิน
กินนมเต้าแม่ด้วย
โอเค <laughs> แล้วพอเราถึงสนามบินชาก็นอนได้
นอนได้นะ
แล้วก็พอถึงเครื่องแล้วต้องทำไง
เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะเหนื่อยเหนื่อยเนี่ย
อืม แล้วพอถึงในเครื่องอะค่ะหน้าที่ชาคือทำอะไรคะ
นอน
แล้วพอมีแรงเยอะเวลาไปถึงที่จะได้มีแรงทำอะไรคะ
จะได้มีแรงเล่น
โอเคพอมิสนะคะ โอเค ไม่เราจะเอาอะไรไปสนามบินบ้างนะคะ
ถ้า น้ำชาลืมเอาไป นี่ชาถามหาน้ำนะ
อืม
ถ้าลืมน้ำในเครื่องบินชาก็ขอน้ำส้มกับน้ำเปล่าได้เลยเพราะในเครื่องบินชาไม่มีน้ำ
โอเค เราขอใครดีคะขอพี่อะไร
ขอพี่แอร์
<laughs> รู้เอง
พี่แอร์เขามี
เลยถ้าคนเอาของให้เราต้องทำยังไงคะ
Thank you
เก่งมากเลย
เลย แล้ว thank you ภาษาไทยพูดว่าอะไรคะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โห น่ารักจังเลย
แล้วถ้าเราจะเรียกอ่ะจะเรียกเขาอะค่ะจะเอาอะไรสักอย่างเราต้องถ้าเรายก
Excuse me.
โอ้โหรู้ด้วย
excuse me ใช่
ทำไมเก่งจังอ่ะ
excuse me แปลว่าอะไรรู้ไหม
ขอ
ขออะไรสักอย่างใช่
อืม
เก่งจัง
อาหารพวกของเล่น
โทษ
แอปเปิ้ล
ขอโทษค่ะเหรอคะ
ขอโทษค่ะ ขอนี่นะ
ขอบคุณค่ะ Excuse me แปลว่า
ขอโทษนะคะ
ขอนะคะ
ค่ะเก่ง
ขอได้ไหมคะฉันจะเอาไปกินนะคะ
อืม ได้นะ
เดี๋ยวคู่ใหม่ชื่อไร
พูดตาม Google ตลอดเวลา
ความอ่อนโยนและขี้อ้อนของหนูน้อยนาตาชาทำคุณพ่อฟลุ๊คหลงหนักมาก
เมื่อกี้ทำอะไรนะคะ
เฮ้
เมื่อกี้หนูทำอะไรนะลูกรัก ไหนโชว์สิ ไหนโชว์สิคนสวย เมื่อกี้ทำอะไรนะมาคิสกับกาโชว์สิ ไหน ว่าน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยแล้วก็บอกว่ารักกาเหรอคะ น่ารักที่สุดเลยนี่นา ทำไมยิ้มมีความสุขขนาดนี้ Love you นะลูกนะ กาก็รักชานะคะ
ไม่เกกาไปไหน
การออยู่นี่แหละหนูว่าหลับอยู่ ชาหลับทั้งวันเลยวันนี้เจ็ตแลก หลับทั้งวันหลับ8 ชั่วโมงเลยนะ เพิ่งตื่นเลยเนี่ย เวลานอนเพิ่งตื่น โอ้โห โอ้โห มาอีกแล้วหอมอีกแล้ว
แอดเชื่อว่าใครที่เคยเข้าไปดูคลิปของหนูน้อยนาตาชาต้องโดนตกแน่นอนค่ะ เพราะความน่ารักความฉลาดของน้องทำให้พี่ๆหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดูคลิปแล้วมีความสุข ยิ้มตามได้ทุกคลิปเลยล่ะค่ะ